สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Comment สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาไปรับชมความคิดเห็นของชาวอาเซียนนะครับ เกี่ยวกับการรวมกลุ่มของประเทศอาเซียน และบทบาทหน้าที่ของอาเซียน โดยผมก็ได้นำความคิดเห็นมาจากคลิปวิดีโอของต่างประเทศนะครับ ที่เป็นคลิปวิดีโอแนะนำเกี่ยวกับอาเซียน หรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ และก่อนที่จะไปรับชมความคิดเห็น ผมก็ได้สรุปข้อมูลเกี่ยวกับอาเซียนในคลิปวิดีโอนั้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนครับ ปัจจุบันอาเซียนนั้นประกอบไปด้วย สิบ ชาติสมาชิกได้แก่ บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย พม่า ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนาม ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด อาเซียนได้ถูกก่อตั้งขึ้นโดยสมาชิกเริ่มแรกได้แก่ มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ไทย และฟิลิปปินส์ ในช่วงเริ่มต้น จุดมุ่งหมายหลักของอาเซียนก็คือ มีการร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ และส่งเสริมสันติภาพในภูมิภาค แต่ก็ไม่ได้มีการร่วมมือทางด้านการค้าหรือทางด้านการทหาร ถึงแม้จริงๆแล้วอาเซียนจะไม่มีอำนาจ แต่ก็ช่วยหลีกเลี่ยงความขัดแย้งระหว่างประเทศสมาชิก ในช่วงนั้นประเทศสมาชิกต่างๆก็มีเสถียรภาพทางด้านการเมืองระหว่างประเทศ และส่งผลให้มีการเติบโตของ จี ดี พี เป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาค และในปีคศหนึ่งเก้าแปดสี่ บรูไนก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกอาเซียน และหลังจากสิ้นสุดสงครามเย็น เวียดนามก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ตามมาด้วยลาวและพม่าในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และสุดท้ายประเทศกัมพูชาได้เข้าร่วมในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ในปัจจุบันอาเซียนนั้นมีประชากรประมาณ หกร้อยห้าสิบ ล้านคน ซึ่งก็เป็นการรวมกลุ่มที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก และในปัจจุบันก็ได้มีการขยายความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก เช่น เขตการค้าอาเซียน อย่างไรก็ตาม อาเซียนก็ยังคงนโยบายไม่ก้าวก่ายกิจการภายในของประเทศสมาชิก ต่อมาก็จะเป็นส่วนของความคิดเห็นนะครับ พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับความคิดเห็นท่านแรก ฉันเป็นพลเมืองของประเทศสมาชิกอาเซียน เราสามารถเดินทางไปยังประเทศสมาชิกอื่นได้ โดยใช้เพียงหนังสือเดินทางเท่านั้นไม่ต้องขอวีซ่า ส่วนใหญ่ก็จะได้รับอนุญาตเป็นเวลาหนึ่งเดือน และได้รับการสนับสนุนให้มีการท่องเที่ยวภายในภูมิภาคเป็นจำนวนมาก และในบางกรณีก็ทำให้การย้ายถิ่นฐานของแรงงานเป็นเรื่องง่าย ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันมาจากประเทศสิงคโปร์ ความแตกต่างพื้นฐานระหว่างอาเซียนกับสหภาพยุโรปก็คือ พวกเราไม่มีอุดมคติที่สอดคล้องกัน ดังนั้นพื้นฐานของอาเซียนก็คือ การสร้างเวทีเพื่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ โดยส่วนตัวแล้ว ฉันหวังว่าอาเซียนจะมีวิวัฒนาการไปมากกว่านี้ แต่ฉันก็สงสัยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในช่วงชีวิตของฉันไหม ความคิดเห็นท่านต่อมา เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความหลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อ คงจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างเหลือเชื่อที่จะเห็นว่า อี ยู ในเวอร์ชั่นของภูมิภาคนี้จะเป็นอย่างไร ลองนึกภาพรัฐสภาที่มีประชากรเกือบครึ่งเป็นมุสลิม เนื่องจากประเทศอินโดนีเซีย และส่วนที่เหลือเป็นชาวพุทธและคาทอลิก และลองนึกภาพประเทศต่างๆ เช่นสิงคโปร์ที่มีความเป็นทุนนิยมสูง และเวียดนามที่เป็นคอมมิวนิสต์ การเมืองอาเซียนมันจะสร้างข่าวที่น่าเหลือเชื่อ และมันจะทำให้จีนอ่อนแอลงเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมา อาเซียนมีอิทธิพลเชิงบวกในด้านการท่องเที่ยวในภูมิภาค โดยไม่ต้องขอวีซ่าสำหรับการเยี่ยมชมในระยะสั้น การเคลื่อนไหวที่นำไปสู่การค้าเสรีและชุมชนเศรษฐกิจเป็นไปได้อย่างเชื่องช้า แต่ฉันคิดว่ามันค่อนข้างสม่ำเสมอ สินค้าอุปโภคบริโภคในร้านขายของชำนั้น มีผลิตภัณฑ์จากภูมิภาคมากกว่าเมื่อไม่กี่ทศวรรษก่อน แม้ว่าการนำเข้าของจีนก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ฉันคิดว่าหลายบริษัทพบว่าการส่งออกไปยังตลาดอาเซียนนั้นง่ายกว่าเพราะกฎเกณฑ์ค่อนข้างเป็นหนึ่งเดียวกัน และการเปิดตัว อาร์ ซี อี พี ล่าสุดกับคู่เจรจาส่วนใหญ่ของอาเซียน เช่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ญี่ปุ่น เกาหลี และจีน อาจจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม แต่ฉันไม่คิดว่าจะมีการรวมกลุ่มทางการเมืองอย่างเช่นสหภาพยุโรป หรือแม้แต่แบบของภูมิภาคแอฟริกาในเร็วๆนี้ แต่อาเซียนจะทำหน้าที่ทางการเมืองที่สำคัญในการเตือนรัฐบาลระดับชาติให้อยู่ในบรรทัดฐานระหว่างประเทศ นั่นไม่ได้หมายถึงประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เสมอไป แต่ก็ดีกว่าทางเลือกอื่นๆในภูมิภาคที่เคยเห็นในอดีต ความคิดเห็นต่อมาครับ ในฐานะที่เป็นชาวอินโดนีเซีย ฉันเชื่อในนโยบายไม่แทรกแซง มันเป็นสิ่งที่ทำให้ ASEAN มีเสถียรภาพ และดำเนินไปได้อย่างยาวนาน ประเทศสมาชิกแต่ละประเทศมีปัญหาของตนเองอยู่แล้ว ดังนั้นเราควรจัดการเรื่องไร้สาระของเราก่อน ความคิดเห็นท่านต่อมา ในฐานะที่เป็นชาวมาเลเซีย ฉันมองว่า ASEAN เป็นเวทีที่สะดวกสำหรับอภิปรายข้อตกลงทางเศรษฐกิจ ไม่ใช่ข้อตกลงทางการเมืองที่จะรับผิดชอบซึ่งกันและกัน เมื่อมีประเทศสมาชิกทำการละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือแม้แต่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ พวกเขาต่างก็เมินเฉยต่อสิ่งนี้ พวกเขาสามารถทำสิ่งนั้นได้ แต่ก็ต้องได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันคิดว่าน่าจะกล่าวถึงการแลกเปลี่ยนสกุลเงิน ซึ่งเดิมมีขึ้นระหว่างสิงคโปร์ บรูไน และมาเลเซีย ที่จะนำมาใช้ในไม่ช้านี้ และในปัจจุบันมีเพียงสิงคโปร์และบรูไน เพราะความมั่นคงทางการเงินและเศรษฐกิจเป็นจุดสำคัญที่ครอบคลุม ความคิดเห็นท่านต่อมาจากมาเลเซียนะครับ ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่อาศัยในประเทศสมาชิก ASEAN ฉันคิดว่าเราควรดำเนินนโยบายที่ไม่แทรกแซง และอยู่ให้ห่างจากกิจการภายในของทุกประเทศ นั่นเป็นนโยบายที่ช่วยให้ ASEAN สร้างเสถียรภาพในภูมิภาค เพราะไม่มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งภายในประเทศของใคร เราจะไม่ขยายความขัดแย้งภายในประเทศสู่ระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติ หากพวกเขากำลังทำอะไรผิด มันก็ยังผิด แต่เราจะเป็นใครกันที่จะเข้าไปยุ่งกับอธิปไตยของชาติ และแนวทางการจัดการปัญหาในประเทศของพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันมาจากฟิลิปปินส์ แม้ว่าจะมีการเปรียบเทียบระหว่าง ASEAN กับสหภาพยุโรปบ่อยครั้ง ฉันก็ชอบที่จะบูรณาการเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกอย่างใกล้ชิดเท่านั้น ฉันรู้สึกสั่นสะท้านทุกครั้ง เมื่อคิดว่าเราจะพัฒนาไปสู่องค์กรนอกประเทศแบบสหภาพยุโรป ที่ตอนนี้ฝรั่งเศสดำรงตำแหน่งประธานกรรมาธิการ ASEAN ควรอยู่ในฐานะของกลุ่มรัฐอธิปไตย เป็นเพื่อนบ้านที่ทำงานร่วมกันในเรื่องผลประโยชน์ร่วมกัน และไม่กลายเป็นระบบราชการของสหพันธรัฐ ความคิดเห็นท่านต่อมา ในฐานะชาวอินโดนีเซีย ฉันหวังว่า ASEAN จะใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ก็ไม่ก้าวก่ายประเทศอื่น แต่ละประเทศควรแก้ไขปัญหาของตนเอง และเมื่อเผชิญกับปัญหาภายนอก เช่นการลุกรานของจีนหรือสหรัฐ พวกเขาควรทำการเคลื่อนไหวทางทหารร่วมกัน เพื่อปกป้องดินแดน ASEAN การไม่แทรกแซงสมาชิกแต่ละประเทศ และการเคลื่อนไหวร่วมกันเพื่อยับยั้งปัญหาภายนอก นั่นคงจะเป็นกรณีที่ดีที่สุด เพราะพวกเรามีความคิดที่แตกต่างกัน และในแต่ละประเทศก็มีความหลากหลายมาก ต่อมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เกือบทุกปีจะมีประเทศสมาชิกขอให้มีการเข้าร่วมกองกำลังป้องกัน แต่สมาชิก ASEAN บางประเทศมักจะปฏิเสธ เนื่องจากข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ที่กำลังดำเนินอยู่ มันไม่ใช่แค่ปัญหากับจีนที่ต้องการพื้นที่ทั้งหมด แต่เวียดนาม มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ก็มีพื้นที่ทับซ้อนกัน นั่นทำให้ความร่วมมือทางด้านการป้องกันประเทศของ ASEAN นั้นเกิดขึ้นได้ยาก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ